โอเคก็สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเดอะโจ๊กเกอร์ทีวีซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับรายการ Deck Profile นั่นเองนะครับอ่า Deck Profile วันนี้ก็อยู่กับ clan อืมอย่าเรียก clan สิต้องเรียกว่า nation นะครับ nation ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาของแวนไทยนั่นก็คือ nation Lyrical Monasterio นะครับหรือว่าสีชมพูนั่นเองนะครับเป็นสายไอดอลนะครับเป็นธีมไอดอลเนาะเป็นธีมแบบนักเรียนฝึกหัดเป็นไอดอลอะไรประมาณนั้น ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับ deck โรโรเนรัลนะครับก็คือ deck ที่ผมให้ชื่อว่า deck ที่แข็งแกร่งที่สุดในชุด D L B T ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับในบรรดาทุกสายที่ออกมาเนาะ ก็เป็น deck ที่จะเน้นเล่นกับออเดอร์ประเภทนี้ออเดอร์เป็นเซตออเดอร์นะออเซตออเดอร์ประเภทเพลงนะครับซึ่งมี skill ที่เมื่อถูกร้องเพลงอะไรเงี้ยก็จะมีเอฟเฟกต์ตามมาเนาะเนื่องจากแวนการ์ดมี skill ในการสั่งใช้งานออเดอร์ซึ่งจะเรียกว่าการร้องเพลงนะครับก็คือร้องเพลงก็คือร้องออเดอร์ <laughs> ประมาณนั้นเนาะซึ่งเป็น deck ที่อาจจะดูเล่นยากแต่จริงๆมันเล่นง่ายกว่าที่คิดแล้วก็เก่งมากๆด้วยนะครับสำหรับ list วันนี้เนี่ยผมได้มาจากเอ่อทาง Facebook นะครับพอดีไปเจอพี่คนนึงเขาแนะนำ list deck มาก็เลยเอามาลองจัดแล้วก็เอามาแชร์ให้คุณผู้ชมด้วยก็เดี๋ยวขึ้นหน้ารูปเฟซพี่เขาให้นะครับก็ถ้าใครอยากหาข้อมูลทางแวนการ์ดหรือว่าแบบข้อมูลเกี่ยวกับกฎการเล่นอะไรเงี้ยก็สามารถ follow เฟซพี่เขาไว้ได้นะเพราะว่าผมก็ follow ไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแบบได้ข้อมูลอะไรเงี้ยแบบที่เกี่ยวกับกฎการเล่นหรือว่า list deck ที่น่าสนใจผมก็ดูจากพี่คนนี้เขาเป็นหลักเลยนะแบบตามพี่คนนี้ดูนะครับพี่คนนี้เขาแม่น <laughs> ประมาณนั้นเนาะก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ช่วยแชร์ list ดีๆให้แล้วกันเนาะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว ride line กันก่อนนะว่าจะมี skill อะไรยังไงกันบ้างแล้วกันเนาะมา อ่ะเดี๋ยวเก็บไปอย่างนี้แหละชุบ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  มาดูกันที่ ride line กับตัวเริ่มกันก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมเอากล้องลงไปหน่อยปึ๊บ โอเคมา นี่ก็คือ ride line นะครับ ride line ก็มีนี่สี่ใบตามนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเริ่มนะครับ ตัวเริ่มก็ basic ธรรมดานั่นแหละก็เมื่อถูกเมื่อ ride ถูก ride ทับนะครับแล้วเราเริ่มหลังก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ เห็นกันไหมเดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ก็ได้ ปึ๊บอ่า ก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับเป็นตัวเริ่มปกติเลย แล้วก็เกรดหนึ่งครับผมนี่อ่าน่ารักไหมนี่น้องน่ารักนะมี skill ก็คือเมื่อถูก ride ทับนะครับค้นหาเพลงนะครับเกรดหนึ่งจากกองการ์ดหรือบนมือไม่เกินหนึ่งใบเนาะแสดงแล้วก็นำไปไว้ที่ order zone นะครับถ้าเราค้นหาจากกองการ์ดเนี่ยสับกองเราแล้วก็จากนั้นเนี่ยถ้าเราวางจากมือเนี่ยเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบอ่าก็คือเป็นตัวช่วยหาออเดอร์เพลงนั่นแหละ ซึ่ง skill ตัวเกรดสองก็เหมือนกันเลยนะครับนี่แต่ว่าเกรดสองนี่อ่าน่ารักดีนะ ซึ่งเกรดสองก็คือเปลี่ยนจากหาออเดอร์เกรดหนึ่งอ่ะเป็นหาออเดอร์เกรดสองแทนนะครับหาเพลงเกรดสองแล้วก็ใน turn เราเนี่ยถ้า order zone ของเรามีการ์ดเพลงหงายหน้าอยู่เนาะ unit นี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน นะครับอ่านี่ ก็ถือเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีได้ช่วงต้นเกมก็โอเคนะแล้วก็ช่วยหาเพลงได้ด้วยแต่ว่าก็มี skill แค่บนแวนการ์ดเราก็เลยใส่ในแค่หลายๆก็พอนะครับ ส่วน key หลักของ deck นี้ก็คือคนนี้เลยนี่ กับ Heart เอออ่านว่าอะไร Heartfelt Song นะครับโรโรเนรอลนะครับหรือถ้าเป็นผมตอนเล่นยุ่นเนี่ยผมจะเรียกว่าโรโรเรโรนะครับอันนี้แล้วแต่คนเรียกเนาะซึ่งมี skill ก็คือ active นะครับ turn ละครั้งในช่องแวนการ์ดนะครับหนึ่ง counter blast เพื่อเป็นค่า cost เนาะเลือกเพลงที่หงายหน้าอยู่บน order zone ของเราหนึ่งใบนะครับร้องเพลงนั้นก็คือเป็นการแบบสั่งให้งานออเดอร์นั้นนั่นแหละ อ่าซึ่งการร้องเพลงคืออะไรก็คือเวลาเราร้องเพลงเนี่ยอ่าผมยกตัวอย่างแล้วกัน สมมุติว่าเป็นเพลงใบนี้ มันอยู่ใน order zone ใช่ไหมเราเซตไว้อยู่เนาะเมื่อเราสั่งใช้งานทำการร้องเพลงเนี่ยเราจะสั่งใช้งาน skill ของการ์ดที่เราเลือกนะครับพอ skill ของการ์ดไปนั้นทำงานจนเสร็จสิ้นทั้งหมดเนี่ยเพลงไปนั้นก็จะถูกคว่ำลงใน order zone อย่างนี้เลยนะอ่ะประมาณนี้นะครับเออประมาณนี้เนาะอันนี้อธิบายเข้าใจง่ายๆนะก็คือไม่ใช่ว่าเล่นแล้วคว่ำเลยก็คือต้องแบบเล่นเลือกเลือกการ์ดที่เราจะเล่นจากนั้นก็ทำให้ skill เนี่ยมันทำงานจนหมดทุกอย่างก่อนแล้วค่อยจะทำให้มันคว่ำนะครับอ่ะประมาณนี้เผื่อใครยังแบบเล่น deck นี้แล้วยังเล่นผิดกันอยู่เนาะ แล้วก็อีก skill หนึ่ง skill ล่างครับเป็น skill ที่ดูเก่งมากๆเลยก็คือ auto ช่อง van เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับถ้าใน order zone ของเราเนี่ยมีการ์ดคว่ำอยู่สองใบหรือมากกว่าเลือกเพลงที่หงายหน้าอยู่บน order zone ของเราหนึ่งใบนะครับร้องเพลงนั้น แล้วก็จนจบการต่อสู้นั้นเนี่ยคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากบนมือลงช่องการ์ดได้อ่าก็คือเป็นตัวที่ทำให้คู่แข่งใช้ พี จี กับการโจมตีของแวนการ์ดไม่ได้นั่นเองนะครับ อ่าจริงๆอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะตอนที่ผมอ่าน skill ไปในครั้งแรกอ่ะผมรู้สึกแบบมันก็งั้นๆนะ <laughs> ตีก็เบาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตีก็เบาเล่นเพลงก็งั้นๆอ่ะเพลงแต่ละใบก็อาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรแต่พอผมลองมาดูดูหลายๆอันเลยใช่ไหมอุ้ยอันนี้ก็ใช้กับอันนี้เรา combo กับอันนี้ปุ๊บปุ๊บอุ้ยมันเก่งนะอะไรเงี้ยจนพอได้ลองเล่นจริงแล้วแบบว้าว deck นี้มันเก่งกว่าที่เราคิดตอนแรกเยอะเลยนะครับอ่าก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวโรโรเนโรโรเนโรเกรดสามนะอาจจะเห็นอย่างนี้แต่ว่าน้องเก่งมากนะครับอ่ะ อันนี้สำหรับ ride line นะครับก็ใส่มาสี่ใบตามนี้เลยเนาะ ชึบ แล้วก็ตัวของเกรดสามก็แน่นอนครับเราก็ใส่มาเป็นโรโรเนโรโรโรเนโร สามใบเนาะเอาไว้ persona ride นั่นเองนะครับอืม แล้วก็เกรดสองเกรดสองนี่มีเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า deck นี้จริงๆมันจะเน้นเล่นกับเกรดสองมากกว่าเนาะ ซึ่งเกรดสองตัวนี้ก็คือนี่คนนี้เลยคุณหนูนะครับ ประธานผู้จริงจังสุดๆนะครับ Ignore นะ Ignore เนาะก็มี skill auto ช่อง rear turn ละครั้งเนี่ยเมื่อโจมตีนะครับถ้าแวนการ์ดของเราเคยร้องเพลงใน turn นี้เนี่ย unit นี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบ turn จากนั้นเราสามารถจ่าย cost ก็คือหนึ่ง counter blast ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบเพื่อจั่วสองใบได้อ่าเป็นตัวที่ทำให้เราช่วยเพิ่มการ์ดบนมือแบบเอาของที่ไม่ได้ใช้บนมือเนี่ยเคลียร์ออกไปแล้วก็ได้จั่วสองเพื่อหาของเล่นหรือว่าหาการ์ดมาไว้กันตายอีกทีหนึ่งนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากเพราะว่าตอนเล่นยุ่นปัจจุบันผมยังเห็นเขาใส่กันอยู่เลยนะเพราะว่าเก่งมากจริงๆนะครับ อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นตัวที่จริงๆผมก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะใส่มาแต่ว่าพอเห็นว่าใส่มาแล้วลองไปเล่นจริงอู้เจ๋งนะครับก็คือคนนี้ นี่อาจจะไม่ได้ชื่ออารมณ์อะไรอารมณ์สบายๆของเจ๊หญิงฮอเดย์ออเดออเดร <laughs> ซึ่งมี skill ก็คือ auto ช่อง rear เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ auto continue continue ช่อง rear นะครับใน turn ของเราถ้าใน order zone ของเรามีการหงายอยู่เนี่ย ยูไอมีการ์ดอยู่โอ้ยชอบพูดผิดพูดถูกนะมีการ์ดอยู่นะครับก็คือ order zone มีการ์ดอยู่ unit นี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ปัดเศษโจมตีแวนการ์ดเข้าแบบพอดีเป๊ะเลยก็คือเขาแวนแวนการ์ดเป็นเกรดสามเขายังตีเข้าอยู่ก็คือมันจะเป็นพลัง แปดพัน ก็จริงแต่ว่าใน turn เรามันจะบวก ห้าพัน นั่นเองก็กลายเป็นตีหมื่นสามได้เอาไปเล่นช่วงต้นเกมก็ได้นะเพราะว่า deck นี้สามารถ set order ช่วงต้นเกมได้แล้วนะครับมีออเดอร์ก็เท่ากับวันบวก ห้าพัน ก็เวลาตีก็จะตีแบบค่าเส้นเกรดสอง tier หนึ่งอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นเนาะก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งแล้วก็เล่นทั้งต้นเกมได้แล้วก็เล่นในช่วง late game ได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆเลยนะตอนแรกอาจผมผมก็ไม่ได้ใส่นะแต่พอ ลองใส่ตามเขาดูแล้วแบบเออของดีจริงนะครับ แล้วอีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนจะมองว่าใส่มาทำไมนะครับ <laughs> อย่างเพื่อนผมเนาะก็คือคนนี้ บรรบรรทัดโน้ตที่ไล่ลำใช่ไหมเอลเมลนะครับ ที่มี skill เมื่อเข้าช่องการ์ดนะครับ ด้วยการจ่ายหนึ่ง soul blast เนาะ unit นี้เนี่ยจะมี shield เพิ่มขึ้น ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดใน order zone ของเราทุกๆหนึ่งใบจนจบการต่อสู้ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันก็งั้นๆหรือเปล่า แต่ว่าเราคิดครับ สมมติว่าเราใช้ ride line เกรดหนึ่งกับสองได้ใช่ไหมเราจะเหมือนมี shield หมื่นห้าอยู่ตลอดเวลาเลยนะ <laughs> ถ้ามันมีใบเนี้ย แถม deck เนี้ยพูดตรงๆเลยคือแทบไม่ใช้ soul blast เลย ก็คือใช้แค่ใบนี้ใบเดียวอะเราแทบจะมี shield หมื่นห้า shield เยอะกว่าหมื่นห้าด้วยบางทีอะถ้าเล่นช่วงหลังๆไปเนี่ยใบเนี้ยสามารถ shield ได้แบบสามหมื่นสี่หมื่นได้เลยนะครับ ก็คือแบบเป็นตัวที่ทำให้เรารอดตายได้ในหลายในหลาย ๆ กรณีนั่นเองนะครับ เป็นตัวที่ควรค่าแก่การใส่อย่างยิ่งนั่นเอง ใครจะหาใส่สี่ก็ได้นะ ลองดูนะครับ ลองไปปรับ list กันดู อาจจะลดตัวนี้ลงไปหนึ่งแล้วใส่ตัวนี้สี่ก็ได้เผื่อแบบเราบอกโอ้ยเพื่อนตีแรงเกินตู้ไม่ไหวก็ใส่เพิ่มมาอีกหนึ่งใบก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะก็แล้วแต่เรานะครับ ก็ลองลองปรับ list ดูเนาะอ่ะต่อไปก็เป็นเกรดหนึ่งนั่นเอง เกรดหนึ่งก็มี Perfect Guard แหละ เป็น Perfect Guard แบบ skill เหมือนกับพวกอื่นๆใน nation อื่นๆนะครับทีนี้เป็น art น้องกระต่ายเนาะอ่าสี่ใบนะครับ แล้วก็คนนี้คนนี้ตัวเก่งเลย น้องเอ่อรุยรุยซ่านะ recharge พลังรุยซ่านะครับ ที่มี skill auto ช่อง rear เนาะเมื่อ unit นี้ boost นะครับ ถ้าแวนการ์ดของเราเคยร้องเพลงใน turn นี้ unit นี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าพันจนจบการต่อสู้ จากนั้นถ้า unit นี้อยู่บนช่อง rear ในช่องกลางเนี่ย แล้วก็เป็นช่องกลางในแถวหลังด้วยนะ unit นี้ไอเราจะทำการหงายหนึ่ง damage นะครับก็คือ counter charge หนึ่งนั่นเอง เป็นตัวช่วยคืนค่า cost counter blast เพราะว่า deck นี้ใช้ counter blast ค่อนข้างเยอะ ช่วยคืน counter blast แถมยังเป็นตัวที่ boost หนึ่งหมื่นหนึ่งพันได้ด้วย คือ boost หมื่นนะเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับ ถ้า combo กับ deck ดีๆเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะสำหรับ deck นี้นะครับ มันเพราะว่ามันช่วยคืน cost ด้วยอะไรด้วยเนาะแน่นอนว่ามันต้องนำมาเล่นกับ deck นี้อยู่แล้วแหละเพราะว่า deck เดียวที่ร้องเพลงได้ก็มีแค่ deck นี้นะครับอ่ะอันนี้คือเกรดหนึ่งนะ อ่า ประมาณนี้ หรือถ้าใครจะปรับจริงๆ ถ้าผมแนะนำนะ อาจจะเอาตัวนี้ออกไปหนึ่งใบแล้วเพิ่มคนนี้หนึ่งใบก็ได้ อันนี้อันนี้ลองไปปรับปรับดูนะเผื่อแบบบางคนอาจจะแบบเอ้ยคนนี้ไม่ขึ้นมือเล่นเลยอ่ะอ่าเพิ่มไปหนึ่งใบก็ได้เพิ่มเพิ่มโอกาสในการเจอขึ้นนะครับอ่ะประมาณนี้ ส่วน trigger ก็คือ trigger แบบปกติทั่วไปเลยนะ ก็คือมี over trigger หนึ่งใบครับ ซึ่ง over trigger ของสีชมพูเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกเพิ่มเติมก็คือใน fight นี้เนี่ยยุนเออเราจะได้รับความสามารถก็คือใน turn ของเราเนี่ย rear guard ทั้งหมดของเราพลังโจมตีเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นนะครับ ซึ่งถ้าเราได้เช็คเจอแล้วเราแบบอยู่ใน turn เราเนี่ยบอกเลยว่า rear เขาค่อนข้างโหดนะครับ อ่าก็ถือว่าเอามาใส่ไว้หนึ่งใบนั่นแหละ over ต้องติดไว้อยู่แล้วเนาะ draw trigger สามใบนะครับ heal trigger สี่ใบ แล้วก็ critical trigger อีกแปดใบ ก็ trigger แบบปกติสามัญทั่วไปเลยนั่นแหละที่เขาใส่กันนะเนาะเดี๋ยวรอ trigger text มาก็ค่อยไปใส่เป็น draw text นะเนาะเออประมาณนี้ แล้วก็ส่วนสุดท้ายครับส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือส่วนของออเดอร์นั่นเองออเดอร์เพลงเนาะอันนี้ผมใส่ตามนี้เลยก็มีออเดอร์เกรดสามสี่ใบออเดอร์เกรดสองใบนี้สี่ใบนะครับ แล้วก็อันนี้หนึ่งใบอ่ะ ใครจะปรับออเดอร์ยังไงก็แล้วแต่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดู skill ที่ออเดอร์ของแต่ละใบเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือออเดอร์เกรดหนึ่งผมใส่มาใบเดียวเพราะว่า deck มัน search ได้อยู่แล้วเนาะหนึ่งใบนะครับ แถมเป็นออเดอร์ที่ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ทุก turn ด้วยเนาะก็ใส่มาหนึ่งใบพอ ซึ่งมีออเดอร์เอ่อ skill ก็คือใน order zone เนี่ยเมื่อเพลงนี้ถูกร้องนะครับเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เลือกแวนการ์ดของเราหนึ่งใบพลังโจมตีเพิ่มขึ้นห้าพันก็คือเป็นออเดอร์ใบแรกที่จะถูกเล่นในแต่ละ turn นั่นแหละ <laughs> พอเราสามารถเล่นเพลงได้เราก็จะเล่นใบนี้เป็นใบแรกเลยเนาะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับก็เป็นใบนี้นี่ ชึบเอ่อรันเวย์สีชาตินะครับที่มี skill เมื่อเข้าสู่ order zone เนี่ยถ้าแวนการ์ดคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่านะครับเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบอ่าเป็นตัวที่ช่วยคืนคอร์สไม่ใช่คืนคืนการ์ดมือได้เพิ่มการ์ดมือได้เนาะแล้วก็ auto ช่อง order zone นะครับเมื่อเพลงนี้ถูกร้องเนี่ยเลือกแวนการ์ดของเราหนึ่งใบ unit นั้น critical เพิ่มขึ้นหนึ่งจนจบ turn อ่านี่ก็เพิ่ม cri ได้ด้วยเนาะเป็นตัวที่สร้างความกดดันให้ด้วยแวนการ์ดก็จะกลายเป็นแบบมีสอง cri แล้วก็ห้าม พี จี ได้อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ออเดอร์ที่เก่งที่สุดสำหรับ deck แมวนะก็คือใบนี้เลยนะครับนั่นก็คือ เอ่อ Fractal <laughs> มันอ่านว่าอะไร Fractal หกบุปผาใช่ไหมโอ้โหมันชื่ออ่านยากเหมือนกันนะซึ่งก็คือมี skill เมื่อ auto นะครับเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ order zone เนาะเลือกการ์ดที่คว่ำอยู่บน order zone ของเราหนึ่งใบเนาะหงายการ์ดใบนั้นได้นะครับ ก็คือเราบังคับหงายนะใช่ไหมเลือกการ์ดที่คว่ำอยู่ order zone หนึ่งใบสามารถหงายกันอ๋อสามารถหงายได้ก็คือมีคำว่าสามารถอยู่นะก็จะหงายหรือไม่หงายก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็มี auto order zone นะครับเมื่อเพลงนี้ถูกร้องเนี่ยเลือก rear guard ของเราตามจำนวนการ์ดที่คว่ำอยู่บน order zone ของเราหนึ่ง ไอ้ตามจำนวนการ์ดที่คว่ำอยู่บน order zone ของเรา stand unit เหล่านั้นนะครับแล้วก็เลือกแวนการ์ดของเราหนึ่งใบ unit นั้นพลังโจมตีเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นตามจำนวนที่ตาม unit ที่ stand ด้วยความสามารถนี้ครับจนจบ turn มา ก็คือมันจะเอามา combo กับตัวนี้นี่สองใบนี้ ก็คือใช้ skill หนึ่ง counter blast เล่นเพลงนี้ไปก่อนจากนั้นเราก็ใช้ skill ที่เมื่อตีของโลโลเนโรอ่ะเล่นเพลงนี้ต่อนะครับจะทำให้กลายว่าแวนการ์ดจะมีตีสอง cri แล้วก็พลังโจมตีจะรุนแรงมากแถมยังทำให้ rear guard ของเรา stand ขึ้นมาเพื่อทำรอบการโจมตีเพิ่มได้อีกนั่นเองอ่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ใส่ออเดอร์อีกใบหนึ่งออเดอร์อีกใบหนึ่งเดี๋ยวผมหาให้ดูเนาะ ชื่อออเดอร์อีกใบหนึ่ง ปึ๊บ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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นี่อ่ะออเดอร์ใบนี้ใช่ไหม อ่ะก็คือเป็นออเดอร์ที่บอกว่าเมื่อเข้าสู่ order zone เนี่ยแวนการ์ดพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน เนาะ แล้วก็เมื่อถูกเล่นเมื่อถูกเอ่อร้องเพลงนะครับ unit แถวหน้าทั้งหมดบวก ห้าพัน จนจบ turn ใช่ไหมซึ่งผมว่าจริงๆเราเล่นท่านี้มันจะดูแรงกว่าเพราะว่าแวน deck นี้หลักๆคือท่าปิดอยู่ที่แวนการ์ดเลยเพราะว่าแวนการ์ดจะตีแรงแล้วก็มีสอง cri แล้วห้าม พี จี นะครับดังนั้นท่าปิดอย่างเงี้ยมันจะชัวร์กว่าจังหวะที่เขาห้า dam อย่างเงี้ยเล่นท่านี้ยังไงก็ชัวร์กว่านะครับ เพราะว่า deck มันทำ wave ได้อยู่แล้วเอาตัวเนี้ยมาเพิ่ม ห้าพัน ให้มันก็มันก็เหมือนจะดูดีแหละผมก็เคยเอา list ที่ใส่ตัวเนี้ยไปเล่นแล้วผมก็รู้สึกว่า จังหวะที่ผมอยากบวก cri มันดันไม่มีตัวบวก cri อยู่ใน order zone แต่มีใบนี้แทนอย่างเงี้ยแล้วจังหวะนั้นคือ rear guard แถวหน้าผมก็ตีเบาๆเพราะว่าผมไม่ได้เพออะไรด้วยเนาะดังนั้นผมก็เลยคิดว่าอ่ะ สองไม่ได้ดีอยู่แล้วแล้วพอผมไปเห็น list แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าเออใส่แค่เนี้ยพอแล้วนะครับแล้วก็เก็บหนึ่งอีกใบหนึ่งก็พออะไรประมาณนั้นเนาะเออ อันนี้ก็ถือว่าเป็น list deck ที่ค่อนข้างโอ้ดูดีนะครับสำหรับพี่ที่เขามาแนะนำด้วยนะก็ถือว่าผมก็ว้าวเลยนะ พอไปจัดตามแล้วก็รู้สึกว้าวจริงๆนะคือเก่งนั่นแหละ เก่งเลยนะครับอืมประมาณนี้แล้วกันสำหรับ list deck นะครับ <laughs> พูดซะยาวเลยเพราะว่าค่อนข้างชื่นชมนะว่า deck มันค่อนข้างเก่งนะครับผมด้อยค่ามันไปด้วยเนาะช่วงหน้าก็ไปดูกันที่เออวิธีการเล่นนะครับว่า deck นี้จะมีวิธีการเล่นอะไรยังไงเนาะสำหรับใครที่อยากดูก็ไปรอดูกันได้นะครับสำหรับ list deck ก็มีประมาณนี้เนาะก็ไปดูกันที่เออช่วงสอนเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมมาก็ถึงกับช่วงการสอนเล่นนะครับของ deck นี้เนาะเออแบบสอนวิธี combo แล้วกันผมก็จะขอเริ่มตั้งแต่เกรดศูนย์เลยเพราะว่า deck เนี้ยจริงๆมันต้องใช้เวลาในการเซตนะครับแต่ว่าถ้าเซตแล้วนี่ก็คือสบายและเล่นง่ายแล้วนะครับเนี่ยอันนี้เราก็สับกองครับแล้วก็จั่วขึ้นมาห้าใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้มือไม่แย่ฮะ อืมสมมติสมมตินะว่าเราเริ่มก่อนนะครับผมจะเก็บไว้ สี่ใบนี้อ่าใบนี้เอาเก็บไปเลยนะครับอ่าแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบจากที่เราเก็บไปอ่ะไม่แย่นะครับมือถือว่าโอเคอยู่ ชึบแล้วก็สับกอง ชึบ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  อ่ะ โอเคมาก็เข้า turn ของเราครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ ชึบอ้าวจากนั้นก็ทิ้งการ์ดไว้มือหนึ่งใบครับทิ้งเกียร์สองคนนี้ไปเลย ไล่ ฮึบนี่ก็เราเริ่มก่อนก็ไม่ได้จั่วอะไรนะครับจากตัวเริ่มก็จบ turn ไปเนาะคู่แข่งโจมตีมาไม่ป้องกันครับผมเอื้อไม่มี trigger เข้า turn จั่ว ปึ๊บโอ้ เดี๋ยวดูมือสิอืม ทิ้งใครดีเป็นผมผมเลือกทิ้งเป็น heal trigger แล้วกัน อ่าทิ้ง heal trigger ผมไล่เกียร์สอง skill เกียร์หนึ่งครับมาถูกไล่ทับเนาะค้นหาออเดอร์นะครับที่เป็นเกรดหนึ่ง นะครับจากกองหรือบนจากกองการ์ดหรือบนมือเนี่ย หนึ่งใบไม่เกินหนึ่งใบนะครับเอามาเซตที่ order zone เนาะถ้าเราเซตจากมือเนี่ยเราจะจั่วการ์ดหนึ่งใบแต่ว่าถ้าเราหาจากกองเนี่ยเราจะต้องสับ deck นะครับเราก็เอาคนนี้เลยขึ้นเอามาเซตนะก็คือคนนี้ เซตไปเลย จากนั้นก็สับกองครับผมเพราะว่าเราหาจากกองเนาะ ชึบ อ่ะเอาไอ้ไรชึบมือสิมือไม่มีอะไรก็อาจจะเล่นแค่นี้ไปก่อนนะครับก็อันนี้ skill ก็คือถ้ามีออเดอร์ประเภทเพลงเนี่ยหงายหน้าอยู่นะครับ เออถ้า order zone มีการ์ดที่หงายหน้าอยู่ unit นี้บวกห้าพันไม่ต้องอะไรก็ได้เนาะขอให้เป็น order zone หงายหน้าอยู่เนี่ยอ่ะบวกห้าพันครับผมก็เป็นหมื่นห้า drive check draw trigger พลัง vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ คือจริงๆจังหวะเนี่ยผมลืมไปเนาะเพราะว่าเรามีตัวเนี้ยจริงๆเราจะลงตัวนี้ไปด้วยก็ได้เนาะเพื่อเป็นตัวช่วยในการดัน damage zone อ่ะเออจะช่วยในการตีนั่นแหละแต่จังหวะเมื่อกี้เราลืมก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะ คู่แข่งตีมาไม่ป้องกัน damage check เอื้อไม่มีอะไรนี่ ก็เข้า turn เราครับผม stand and draw อ่ะ อืมจังหวะนี้ผมทิ้งเป็น <coughs> โอ้ยไอนะครับ <coughs> อากาศหนาวทั้งนี้ทิ้งมือหนึ่งใบ ride เป็นเกรดสามครับผมโลโลเนรัลก็ skill เกรดสองครับเหมือนกับเกรดหนึ่งเลยแต่เปลี่ยนจากออเดอร์เกรดหนึ่งเป็นเกรดสองเนาะผมก็เลือกจากกองแล้วกันนะครับเอามาเซต ถ้าเราเริ่มหลังเนี่ยออเดอร์เนี่ยจะทำให้เราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยเพราะว่าถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าเนี่ยเราก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบตอนเอาใบนี้มาเซตเนาะ อ่าชึบใบนี้ก็เข้าสู่ order zone ไปครับก็ไม่มีอะไรเนาะเพราะว่าคู่แข่งยังเป็นเกรดสองหรือต่ำกว่าอยู่เพราะว่าเราเริ่มก่อน โอเค จากนั้นก็ ใช้ skill ของแวนการ์ดครับผมหนึ่ง counter blast เลือกการ์ดที่ set order เป็นประเภทเพลงอยู่นะครับใน order zone หนึ่งใบสั่งเล่นเพลงนั้นนะครับ ผมก็เลือกเป็นตัวเกรดหนึ่งที่เราเซตไว้ก่อนเนาะอ่าซึ่งตัวเกรดหนึ่งเมื่อถูกเล่นนะครับ เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบจั่วหนึ่งใบจากนั้นแวนการ์ดบวกห้าพันเมื่อออกเอฟเฟกตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันถึงจะทำการคว่ำนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นปุ๊บแล้วคว่ำเลย ก็คือต้อง ให้มันเล่นเอฟเฟกเสร็จหมดก่อนถึงจะทำการคว่ำนะอ่าแล้วก็คว่ำไปแล้วเนาะโอเค ตอนนี้เรายังไม่ได้เซตแบบพิเศษไปหนึ่งใบเนาะไอเซตแบบธรรมดาก็เซตคนนี้ไปเลยก็ได้ครับเซตไว้อ่าเซตทิ้งเอาไว้เลยนี่ ชึบประมาณนี้ เออมือสิโอ้มือยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมก็เซตอ่าลงตรงนี้ไปนะครับ ชึบอ่าลงคนนี้ไปแห่ต้นเกม ลงคนนี้ลงหลัง van อ่ะประมาณนี้ ก็ battle phase ก็ได้เอาคนนี้ตีก่อนก็ได้หมื่นสามอ่าเผื่อเราจะเผื่อได้ trig เราก็ให้คนนี้ไปอะไรอย่างนี้เนาะเป็นการโจมตีครับผม skill ของคนนี้ถ้า turn นี้เคยเล่นเพลงนะครับ unit นี้จะบวกห้าพันจากนั้นถ้ามันอยู่ในช่องกลางในแถวหลังเนาะเราจะได้หงายหนึ่ง damage นะครับนี่หงายการ damage zone หนึ่งใบ ก็พลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ อันนี้จะหมื่นแปดบวกหกเนาะเป็นสองหมื่นสี่สองหมื่นสี่บวกห้าสองหมื่นเก้าครับผมแล้วก็ twin drive คิแล้วแต่เราจะให้ใครเนาะแล้วแต่อ่ะผมอาจจะให้พลังคนนี้หมดเลยนะครับแต่ขั้นเช็คอ่ะไม่มีอะไรนี่ ชึบ จากนั้นก็อ่ะเอาคนนี้ตีครับผม skill เหมือนกันเมื่อถูกอ่าเมื่อโจมตีเนี่ย turn ละครั้งเนาะถ้า turn นี้เคยมีการเล่นเพลงนะครับ unit นี้จะบวกห้าพันจนจบ turn จากนั้นเราสามารถจ่าย cost ก็คือหนึ่ง counter blast หนึ่ง counter blast ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ อืมทิ้งใครดี ทิ้งใครดี ทิ้งใครดีผมทิ้ง นี่แล้วกันอ่ะทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับเพื่อจั่วการ์ดสองใบได้ หนึ่งสองอ่ะโอเค จริงๆ ตอนแรกผมว่าจะทิ้งตัวนี้แหละ แต่ว่าเผื่อเราไม่ได้ออเดอร์เกรดสามเนาะก็เลยเผื่อไว้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราตัดสินใจนะตอนเล่นจริงๆอะเนาะนี่แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มเป็นห้าพันใช่ไหมได้หนึ่ง trig ไปก็เป็นสองหมื่นห้าอะไรประมาณนี้เนาะเออ คู่แข่งตีมาก็แล้วแต่เราครับว่าเราจะป้องกันไงก็แน่นอนว่าป้องกัน rear guard เราก็ได้อาจจะปล่อยไว้สักตัวหนึ่งอ่ะปล่อยไปหนึ่งตัวครับผมไม่ป้องกัน เอื้อ ป้องกันซะหน่อยอะไรอย่างนี้ เข้าเครื่องของเรา stand and draw y หาไม่มีเพอ ไม่มีเพออย่างนี้ อันนี้ก็อยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะเล่นยังไงนะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะก็ไม่ ride ครับผม ผมจะ set board ไว้ก่อนละกันก็ใช้ออเดอร์คนนี้เซตครับผม skill เมื่อลง order zone ถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบก็จั่วหนึ่งใบ ปึ๊บอ่ะโอ้ได้เพอมาแล้ว โอเค turn นี้ก็น่าจะเล่นได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็ skill คนนี้หนึ่ง counter blast ชึบ ปึ๊บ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  อืม จริง ๆ เราจะเล่นดีไหม อืมอืมอืม อืมเล่นไปเลยก็ได้หนึ่ง counter blast ครับผม อ่าเล่นเพลงหนึ่งใบเนาะ ชึบ อ่าเล่นเพลงหนึ่งใบอ่าเล่นอ่าก็คือเพลงเนี้ยเมื่อถูกเล่นนะแวนการ์ดจะบวกหนึ่ง cri นะครับนี่ ชึบก็เล่นเสร็จก็บวก cri หนึ่งไป จริงๆ จังหวะเมื่อกี้ที่ผมไม่อยากจะเล่นเพราะว่าตัว skill ล่างของตัวเรโรเนลมันจะบังคับทำนะครับเวลามันตีอ่ะก็คือจะ บังคับสั่งใช้งานเอฟเฟกต์แหละแต่ว่าผมก็ตีสาม cri อ่ะปล่อยไม่ได้ <laughs> ปล่อยไหมล่ะ ก็อาจจะได้แค่นี้ไปก่อนเนาะก็แวนการ์ดโจมตีครับผม ก็พลังโจมตีเบาๆเนาะก็หมื่นสามบวกหกพันเป็นหมื่นเก้าหมื่นเก้าบวกบวกจากอันนี้บวกห้าพันเป็น สองหมื่นสี่ครับ แล้วก็ skill สั่งบังคับใช้งานเพลงอ่า ปึ๊บสองหมื่นสี่แล้วก็บวกอีกหนึ่งคีเป็นสามคีนะครับสองหมื่นสี่สามคลิแหม ไม่เอา perfect guard นะฮะบังคับมือไม่เอา perfect guard ด้วย เพราะว่า skill ล่างถ้ามีการ์ดที่คว่ำอยู่ใน order zone อ่ะสองใบหรือมากกว่าจะสั่งใช้งานเพลงได้เลยนะครับหนึ่งใบแบบบังคับนะ แล้วก็ skill คนนี้ได้หงายหนึ่ง damage ครับผมชึบอ่า ประมาณนี้ใช่ไหมอ่าใช่ skill มันบังคับให้ร้องเพลงเนาะ แล้วก็จะห้าม perfect guard นะครับ ก็ twin drive ปึ๊บคีคีพลัง เพราะว่าเขาคงกันแหละ เพราะว่าสามคีใครจะปล่อยล่ะ ปึ๊บอ่าไม่มีอะไรนะครับ ปึ๊บจังหวะนี้ก็เอาคนนี้ตีเพื่อฟาร์มของเนาะตีครับ skill เดิมเลยบวกห้าพันแล้วก็หนึ่งเขา ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อจั่วสองอืม ผมขอทิ้งคีแล้วกันทิ้งคีครับเพื่อจั่วสองใบ โอเค ไม่แย่นะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้จบ turn ไปคู่แข่งตีมาก็ไม่ป้องกันเอื้อหิ้วพลัง van อะไรอย่างนี้เอื้อตีอู้หิ้วพลังข้างว่ากันไปเนาะ ปึ๊บแล้วก็อ่ะป้องกันซะหน่อยอ่ะ พี จีครับทิ้งมือหนึ่งใบอะไรอย่างนี้ ปึ๊บเขา turn เราก็ stand and draw โอ้ยจั่ว over persona ride เลยปึ๊บจั่วการ์ดหนึ่งใบจากเพอนะครับ โอเคมา จากนั้นก็ call ตัวนี้เลยเก็บสองครับผม ชึบชึบชึบ จากนั้นก็อืม ใช้ skill ของน้องแมวครับผมหนึ่ง counter blast เนาะสั่งเล่นเพลงหนึ่งเพลงก็เล่นเพลงเกรดสองไปเลยที่ยังเหลืออยู่ อ่าเล่นก็ van คือบวกคีครับผมอ่า จากนั้นก็ใช้ set order เนาะเซตใบนี้ไปเลย skill เมื่อเซตครับผมเลือกออเดอร์ที่คว่ำอยู่ในใบโซนไอใน order zone หนึ่งใบเนาะทำการหงายผมก็หงายใบเมื่อกี้นั่นแหละ เออปึ๊บ อืมตอนนี้ order zone ของเรามีอยู่สามใบที่คว่ำอยู่แต่ก็อ่ะแค่นี้ละกันเล่นแค่นี้ละกันเพราะว่ามือเรายังไม่ได้ อะไรขนาดนั้นเนาะอ่ะเล่นแค่นี้ละกัน ผมก็เอาคนนี้ตีก่อนเลยนั่งจากเพอมาก็เป็นพลังโจมตีสองหมื่นนะครับจะใช้ skill อะไรไหมก็อยู่ที่เราเนาะผมยังไม่ใช้ละกันนะก็เป็นสองหมื่น คนนี้ก็เหมือนกันสองหมื่นครับผมไว้การโจมตีชึบ ก็เอา skill คนนี้ก่อนได้บวกห้าพันแล้วก็หงายหนึ่ง dam นะครับจากนั้นสั่งบังคับเล่นเพลงอ่าก็เล่นเพลงเกรดสามเนาะเพลงเกรดสามบอกว่าเมื่อถูกเล่นเนี่ยจะเลือก rear guard ของเรานะครับตามจำนวนการ์ดที่คว่ำอยู่ใน order zone เนาะทำการ stand unit เหล่านั้นนะครับเรามีคว่ำอยู่สามใบแล้วก็ stand ได้สามตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะจากนั้นแวนการ์ดของเราเนี่ยจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นตามจำนวนที่ stand นะครับก็บวกไปสามหมื่นอ่ะแล้วก็คว่ำตัวเองไป อ่ะแล้วก็แวนเนื่องจากใช้ skill นี้เนี่ยก็จะทำให้เออเขาเรียกไงนะไม่คู่แข่งจะไม่สามารถใช้การ์ด perfect guard ในการป้องกันได้นะครับพวกพิทักษ์อ่ะเออ ก็คือแล้วแวนการ์ดจะบวกพลังโจมตีไปสามหมื่นด้วยใช่ไหมจากเพออีกเป็นหมื่นหนึ่งก็เป็นสี่หมื่นสี่หมื่นรวมพลังตัวเองก็เป็นหมื่นห้าหมื่นสามห้าหมื่นสามบวกอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเป็น หกหมื่นสี่พัน อ ประมาณ หกหมื่นสี่พัน เนาะสอง critical นะครับ แล้วก็ห้าม perfect guard ด้วยอ่าเป็นไง เห็นถึงความเก่งของ deck นี้หรือยัง แถมยังมี wave ด้วยนะ ยังเหลืออีกสอง wave ที่ยังรอโจมตีอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ได้เช็คเลย twin drive draw trigger พลังให้ข้างไหนสักข้างก็ได้ตัวหนึ่ง second check นะไม่มีอะไรครับผม จากนั้นก็คนหนึ่งตี skill ครับผม บวกให้ตัวเองห้าพันอ่าแล้วก็จากนั้นก็หนึ่งเขาครับผม อันนี้เราอยากฟาร์มมือแล้วเราก็ฟาร์มนะครับ ทิ้งการ์ดไว้มือหนึ่งใบทิ้ง draw trigger ไปเลย แล้วก็จั่วสองปึ๊บปึ๊บอ่าประมาณนี้ คนนี้ก็เหมือนกัน อันนี้อยู่ที่ว่าเราจะใช้ไม่ใช้นะ แล้วแต่เรานะครับอันจังหวะนี้ผมอาจจะไม่ใช้เพราะว่า deck อาจจะเหลือน้อยเกินอะไรเงี้ยก็เพราะว่าบนมือเรานี่ก็เอาตัวรอดได้สบายๆอยู่แล้วอ่าอะไรประมาณนี้ ก็จบ turn ไปครับพอเราเข้า turn เราใหม่แล้วก็จั่ว แล้วก็ persona ride แล้วก็เล่นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ คือคู่แข่งน่าจะทนได้อีกไม่กี่ turn หรอกน่าจะตายนะครับ ประมาณนั้นเนาะเออก็ถือว่าเป็น deck ที่ค่อนข้าง combo ค่อนข้างโหดนะแล้วก็น่ากลัวนะครับ deck ค่อนข้างเก่งแล้วก็รุนแรงแต่ว่าการมาของเกรดสี่อาจจะทำให้ deck นี้เบาๆลงไปอีกหน่อยก็น่าจะอย่างนั้นเนาะอันนี้ก็ต้องรอดูว่า patch ไทยจะเป็นยังไงนะเพราะว่าของยุ่นผมก็ไม่ได้ตามช่วงนี้นะครับมาตามช่วงวิวเดทเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับ deck Lyrical Monasterio สายน้องโรโรเนโรนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากลองหามาเล่นก็ลองหามาได้ค่อนข้างจะเก่งนะ บอกตรงๆเลยว่าในบรรดาทุกสายบอกให้สายนี้นี่ดูดีสุดเลยนะครับ เหมือนจะดูไม่เก่งหรือเล่นยากแต่จริงๆมันเล่นง่ายกว่าที่คิด แล้วก็เก่งมากๆด้วยนะครับ เนื่องจากห้าม พี จี มีบวกพลังจากออเดอร์แถมยังมีบวก cri ให้อีก แถมยังมีแบบการทำ wave จากเรียกะได้ด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับสำหรับ deck นี้โอเค ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องเราได้นะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับ deck นี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ จะเป็น deck อะไรหรือว่าเป็นคลิปสู้แบบไหน หรือจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันได้เลยครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีจ้า ไปนะ